จะเห็นว่าครั้งนี้เนี่ยฮะจากตะกร้าหรือว่ารถเข็นเนี่ยกลายเป็นกระเป๋านะเอ้ยมีรถ <laughs> เฮ้ยไม่มีรถมอเตอร์ไซค์อ่ะเดี๋ยว
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma.
สวัสดีทุกคนเลยนะคะตอนนี้เราอยู่ในแมปกินตามสี คือในแมปนี้เนี่ยพี่นิวเคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะแต่ว่ามันมีการอัปเดตมาใหม่นะอัปเดตใหม่คือแบบว่าทำดีมากแล้วก็ดูดีมากๆเลยจะสังเกตว่าเนี่ยฮะตัวละครเนี่ยของทุกคนเนี่ยมันกลายเป็น billy เห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดใครอยู่สีดำเนี่ยก็จะกลายเป็นตัว billy สีดำแต่ถ้าเกิดใครอยู่สีส้มเนี่ยก็จะกลายเป็นตัว billy สีส้มนะมันเป็นโหมด billy กินตามสีอะทุกคนนะนี่เลย billy สีชมพูก็มีนะโอ้โหจะบอกว่าอัปเดตใหม่นี่คือจึ้งใจมากตอนนี้จะหมดเวลาแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปเล่นรอบต่อไปแล้วตอนนี้มันจะเข้าสู่โหมดการเล่นแล้วแล้วคือยังไงเนี่ยคือเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งคือจะอยู่สีอะไรรู้สึกว่าในรอบนี้เป็นการแข่งขันทีมละห้าคนแล้วคราวนี้มันก็ให้เลือกโหมดนะคะรู้สึกว่าทุกคนไปเลือก classic mode หมดเลยเออไม่เลือก billy หน่อยเหรอ <laughs> เออเราอยากเลือก billy อ่ะ สรุปแล้วโหมด billy แพ้นะทุกคนนะแล้วคราวนี้มันก็ให้เราเลือก map เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมี map ให้เลือกด้วยเหรอเฮ้ย map นี้สวยนี่นี่นี่ที่เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ้าวสรุปว่า map นี้ชนะไปนะ map Music Festival โอเคมาเราอยู่สีอะไรนะสีแดงใช่ไหมเราเราเขียนอะไรไปก็ได้ใช่ไหมโอเคไปแล้วคราวนี้เราก็ต้องแบบว่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะโอ้โหมีการให้เราเลือก map ด้วยอะแล้วก็ต้องไปเลือกอาหารสีแดงอาหารสีแดงเหรอนี่ไงสีแดงนี่เราต้องเลือกแต่อาหารที่มันเป็นสีแดงนะนี่นี่นี่ตรงนี้นะถึงเราอยู่สีแดงแต่ว่าตัว billy เป็นสีม่วงอะ <laughs> เราต้องสีแดงมาให้มากที่สุดอืมมาเลยจ้าสีแดงจ้าสีแดงอยู่ไหนสีแดงอยู่นี่โอเคเดี๋ยวลองไปแผนกอื่นบ้างนี่แผนกนี้ดิแผนกนี้เป็นแผนกอะไรเนี่ยเบเกอรี่เหรออะไรเนี่ยซูชิซูชิแผนกสีแดงเนี่ยโอเคหยิบไปหยิบไปเออนั่นแหละหยิบไปหยิบเค้กสีแดงอืมนี่เค้กสีแดงมาจ้าทำไมมันหยิบช้าเหลือเกินแล้วไม่ทันใจเราเลยอุ้ยตอนนี้เหลือเวลาไม่ถึงสองนาทีแล้วว่าเดี๋ยวเราเอาอาหารไปวางตรงนี้ก่อนดีกว่าฟึบตอนนี้นะเราก็ทำการวางอาหารไปแล้วทุกคนนะโอเค วางอาหารไปแล้วแต่ว่ามันไม่มีใครมาทำอาหารเลยไงงั้นเราทำก็ได้นะเพราะว่าเพื่อนเราไปไหนกันหมดก็ไม่รู้งั้นเรารับหน้าที่เป็นคนแบบว่าทำอาหารกันแล้วกันนะมาจ้ะอ่ะเราทำแล้วจะมีใครมากินไหมเนี่ยเร็วๆดิเพื่อนตอนนี้คะแนนสีแดงไม่มีแต้มเลยอ่ะตอนนี้เอานะนี่นี่คนนี้นี่คนที่แบบว่าแต่งตัวเป็นผู้หญิงเบคอนคนนี้นะเริ่มกินแล้วโอเคเร็วเพื่อนตอนนี้โอ้โหสีชมพูนำไปแล้วสีชมพูนำไปไกลแล้วจะทันไหมเนี่ยโอ้ my god อาหารก็ทำไม่ทันแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราเนี่ยรับหน้าที่ทำอาหารแล้วกันนะทุกคนนะแล้วก็มีเพื่อนเราเนี่ยเอาแบบว่าอาหารมาวางด้วยอ่าตอนนี้เราก็ทำนะรู้สึกว่ามีคนนี้กินคนเดียวนะเนี่ยโอ้โหจะกินทันชาวบ้านไหมเนี่ยแล้วตอนนี้นะคะสีชมพูก็นำไปไกลมากแล้วโอ้ my god แต่ว่าสีแดงสีแดงแซงสีเหลืองแล้วสีแดงแซงสีเหลืองแล้วโอ้ my god เอาเด้ เอาดิอะเอาดิอะเออโอ้ my god จะหมดเวลาแล้วทุกคนไม่น่าทันนะเนี่ยรู้สึกว่าสีชมพูชนะแน่เลยอะ
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay.
ก็อย่างที่บอกนะว่ามันมีการอัปเดตมาใหม่นะเดี๋ยวเรามาดูไอเทมดีกว่านะนี่จะเห็นว่ามันมีแพ็กเกจไอเทมนี่จะบอกว่านี่น่าสนใจมากนะเป็นแพ็กเกจ bear pack นะถ้าเกิดเราซื้ออันนี้รถเข็นเราก็จะน่ารักฟุ้งฟิ้งเป็นหมีเดี๋ยวลองแบบว่าลองซื้อดูดีกว่านะทุกคนนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux มาดูกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้เราซื้อแพ็กเกจหมีแล้วนะคะและต่อไปมันก็ให้เราเลือกว่าจะแข่งแบบไหนรู้สึกว่าทุกคนเลือกแข่งแบบห้าคนเหมือนเดิมนะโอเคได้เลยจ้าสีดำนะจ๊ะใครจะมาอยู่สีดำก็มาจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าอีกหนึ่งคนค่ะโอเคตอนนี้สีดำเต็มแล้วห้าคนจ้ามาดูกันว่าสีดำจะรวมพลังกันได้หรือไม่หรือว่าจะแพ้เหมือนเดิม <laughs> คือตอนนี้นะพี่นิวซื้อรถเข็นที่เป็นหมีแล้วอะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะต่อไปเลือกโหมดก่อนเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยไม่มีใครเลือกโหมด Billy เลยเนี่ยรู้สึกเสียใจมากอะ <laughs> อยากเล่นโหมด Billy อะสรุปแล้ว classic mode ชนะไปด่านนี้ก็ดีนะนี่ด่านเนี้ยด่านนี้สีพาสเทลสวยมากอ้าวสรุปว่าด่านนี้ได้ไปนะเป็นด่านใต้น้ำโอ้โหโอเคเดี๋ยวนะอะไรอะอย่าบอกนะว่าเออ <laughs> จากรถเข็นกลายเป็นตะกร้านะคะอันนี้เราก็หยิบสิ่งของที่เป็นสีดำไปนะนี่เฮ้ยจะบอกว่าชอบด่านนี้มากเลยอะจากรถเข็นนะคะกลายเป็นแบบว่าตะกร้า <laughs> เฮ้ยคือมันก็แจ่มดีนะบอกเลยว่าครั้งนี้สีดำต้องชนะห้ามแพ้เด็ดขาดต้องชนะเท่านั้นโอ้โหรู้สึกว่าสีเหลืองนี่คือจะอลังการไปไหมเนี่ยทำไมหยิบไวเหลือเกินเนี่ยบ้านใช้เน็ตอะไรอะตอนนี้เราทำได้แค่ว่าหยิบอาหารที่เป็นสีดำไปก่อนนะเฮ้ยรู้สึกว่าโต๊ะนี้อาหารสีดำเยอะมากนี่มีทั้งกุ้งหมึกหอยเลยนี่ม้าน้ำก็มีจ้าเราสามารถกินม้าน้ำได้เหรอเฮ้ยมันไม่ได้นะตอนนี้เหลือเวลาไม่ถึงสองนาทีนะคะโอเคเรามาที่โต๊ะนี้ก่อนอึ๊บโอเคเรียบร้อยวางไปวางเรียบร้อยแล้วยังไงตอนนี้คือสีดำยังไม่มีคะแนนเลยนะจะมีใครกินไหมอ่ะรู้สึกว่ามีน้องแฟนคลับนะมานั่งกินนะคะตอนนี้สีดำคะแนนขึ้นมาเป็นสิบสองแล้วนะคนทำไม่มีใครช่วยกินเลยเร็วๆเพื่อนเอ้ยเฮ้ยเร็วๆสีดำขึ้นเป็นยี่สิบแล้วเหลือเวลาประมาณสี่สิบวิมาดูกันโอ้โหในขณะที่สีม่วงนะคะสีม่วงจะเป็นร้อยแล้วว่ะโอ้ my god เฮ้ยรู้สึกว่าเอ้ยเราแซงสีเหลืองแล้วเราแซงสีเหลืองแล้วโอ้ my god ได้ที่สองโอ้ my god โอเคตอนนี้เหลือเวลาสามสิบวิในขณะที่สีม่วงนั้นหยุดแล้วนะฮะเอาสีม่วงไปต่อเฮ้ยเร็วเพื่อนเร็วโอ้ยเอ้ยจะแซงสีม่วงได้ไหมมาลุ้นกันมาลุ้นกันโอ้ my god ตอนนี้เชียร์มวยหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเราจะแซงสีม่วงได้แล้วแต่อาหารอาหารก็ไม่ทัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยทุกคนโอ้ my god สีดำเร็วๆเอ้ย <laughs> อาหารหมดสีดำอาหารหมดโอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือเวลาสิบวิเฮ้ยเดี๋ยว ตอนนี้คือแบบว่าอยู่ไม่สุขแล้วนะฮะเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเรานับถอยหลังห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.
โอเคสรุปว่าสีดำชนะนั่นคือสีของเรา รู้สึกว่าเราเนี่ยได้ทำการซื้อแพ็กเกจ Bear Pack ไปแล้วนะแต่ว่าพี่นิวไม่ได้กด Equip โอ้โหก็ว่าอยู่มันไม่ยอมมานะคะและคือจะบอกว่ามันมีสัตว์เลี้ยงให้สุ่มด้วยนะเดี๋ยวมาสุ่มดีกว่าเพราะว่าตอนนี้นะคะพี่นิวมีแต้มการกินอยู่เจ็ดร้อยเก้าสิบหกแล้วก็พอซื้อแค่นี้แหละมาดูกันจะได้ตัวดีๆไหมมาค่ะ อ่ะได้เป็นอุ้ยได้ได้ตัว rare เป็นวัวนะคะแต่ว่าเป็นตัว rare นี่โอกาสได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะช่วยเราในการแบบเพิ่มแต้มนะคะนี่แล้วก็กดเอาวัวมาเลยนี่น่ารักไหมจ๊ะต่อไปมาเลือก team size กันนะคะรู้สึกว่าทุกคนก็ไปเลือกแบบห้าคนเหมือนเดิมนะแล้วก็เลือกแต่ห้าคนโอเคสรุปห้าคนชนะไปจะมีใครมาอยู่สีเหลืองกันแล้วไหมจ๊ะมาจ้าอ่าเอาเฮ้ยเดี๋ยวมีคนเดินออกไปนี่เธอเดินเข้ามาหน่อยแล้วสีเหลืองมีแค่สี่คนตอนนี้เอา <laughs> โอเค Billy mode Billy mode โอเคเราได้เล่น Billy mode แล้วทุกคนวู้ฮู้คือตอนนี้นะคะพี่นิวเนี่ยเลือกอยู่สีเหลืองใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเป็น Billy ตัวสีเหลืองแน่นอนเฮ้ยรู้สึกว่าทุกคนไปเลือกด่านร้านพิซซ่าโอเคเลยด่านนี้ไม่เคยเล่น ว้าวแล้วก็ด่านร้านพิซซ่าชนะไปเฮ้ยเป็น Billy สีเหลืองจริงด้วยอุ๊ยอุ๊ยน่ารักอะทุกคนจะเห็นว่าครั้งนี้นะคะจากตะกร้าหรือว่ารถเข็นเนี่ยกลายเป็นกระเป๋านะเอ้ยมีรถ <laughs> เฮ้ยไม่มีรถมอไซค์อ่ะเดี๋ยวเราไม่มีรถมอไซค์เหมือนเขาอะหรือว่าเราไม่ได้ขับมอไซค์มาน่ะโอ้สงสัยว่าเราพลาดนะไม่ได้ขับมอไซค์มาแต่ว่าเราก็เดินมาแล้วนะนี่จะเห็นว่าพี่นิวนะคะซื้อแพ็กเกจ Bear Pack นะคะกระเป๋าเราก็จะฟุ้งฟิ้งเป็นรูปหมีแบบนี้แล้วก็ต้องมาหยิบอาหารสีเหลืองในร้านพิซซ่านะอุ้ยจะบอกว่าอัปเดตใหม่คือดีมากเลยอะอะไรนี่ใครเนี่ยมีพนักงานด้วยแล้วอาหารมันก็จะเป็นเหมือนถาดพิซซ่านะนี่หยิบมาเลยจ้าปึ๊บโหตู้สีเหลืองนี่เราสามารถยกตู้ไปได้ไหมอุ้ยตรงนี้สีเหลืองเพียบเลยสีเหลืองเพียบเลยไก่เกยก็มีถามหน่อยว่าไก่สีน้ำเงินนี่คือใครกล้ากินบ้าง <laughs> ไก่สีแดงก็มานะรู้สึกว่าในตอนนี้นะคะยังไม่มีทีมใดคือแบบว่าไปกินอาหารเลยนะยังไม่มีทีมไหนที่แบบว่าคะแนนนำนะทำไมตู้นี้ไอติมสีเหลืองเยอะจังจะบอกว่าดีมากเอาจ้าเดี๋ยวตอนนี้นะเราไปที่โต๊ะก่อนดีกว่าเพราะว่าเวลาเหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วเออมอไซค์ใครขอขับไปได้ไหม <laughs> เฮ้ยได้ได้ไปเก๋ <laughs> ขับมอไซค์ดีกว่าถ้าเกิดเดินมันจะไกลนะตอนนี้คะแนนสีชมพูนำอยู่นะทุกคนนะโอเคมาปึ๊บนี่เลยเราก็ทำการวางอาหารไปนะแบบนี้อ่ะเราทำอาหารเองมีใครไปกินไหมเนี่ยยังไม่มีใครกินหรออ่ะงั้นเรากินก็ได้อ่ะเราไปนั่งกินจ้ะโอเคมาเรานั่งกินนะจ๊ะตอนนี้รู้สึกว่าคะแนนสีส้มนำไปแล้วนะในขณะที่สีเหลืองนี่คือค่อยๆเอาอาหารมาอ้าว หมดเวลา สีส้มชนะ <laughs> เออคือว่าตอนนี้เรามาอยู่ทีมสีดำแล้วคราวนี้เขาก็ไปกระจุกกันอยู่ที่สีชมพูกับสีส้มหมดเลย <laughs> สีดำไม่มีใครเลยเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยเลือกเป็น billy โหมดอีกแล้วอ่ะต่อไปมาเลือกด่านกันดูซิว่าเขาจะเลือกด่านอะไรกันเนี่ยเอาด่านฟาร์มบ้างดีกว่านี่อยากได้ด่านฟาร์มนี่โอ้โหมาดูเลยเฮ้ยโอเคเป็นด่านฟาร์มนะคะด่านฟาร์มจะเป็นอะไรเป็นตะกร้าไหนดูซิเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่ไงเราซื้อแพ็กเกจหมีมาใช่ไหมนี่โอ้โหตะกร้าเราฟุ้งฟิงมากทุกคนโอ้โหชอบบอกเลยว่าชอบโอ้โหด่านฟาร์มคือแบบว่าอลังการมากมาเลยจ้ะอันนี้คือผักอะไรเนี่ยเออฟักทองเหรอโอ้โหฟักทองสีดำก็มีจ้าตอนนี้เราก็ละเลงแบบว่าทำการเก็บสีดำไปเลยจ้านี่อันไหนสีดำอีกทำไมสีดำมันดูน้อยจังอ่ะข้าวโพดจ้าข้าวโพดสีดำจ้าเดี๋ยวเราไปเก็บด้านนู้นดีกว่าเก็บไปเยอะก่อนอันนี้อะไรอ่ะอ่ะสตรอเบอรี่เหรอ <laughs> เฮ้ยองุ่นองุ่นองุ่นเออองุ่นก็มีนี่องุ่นสีดำจ้าจะบอกว่าในชีวิตจริงก็มีเด้อองุ่นสีดำอ่ะอะไรเนี่ยทุเรียนเหรอ <laughs> เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะทำไมลูกมันกลมขนาดเนี้ยแอปเปิลอ๋อมันคือแอปเปิลโอ้โหแอปเปิลลูกใหญ่มากแล้วตอนนี้นะสีเหลืองนี่สีเหลืองเริ่มกินแล้วนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราแบบว่ากลับไปที่ก่อนดีกว่าไหมมีแววว่าสีดำไม่น่าจะชนะนะเพราะว่าสีดำมีแค่สองคนน่ะคราวนี้นะเดี๋ยวเอามาวางก่อนนะนี่ทำการวางไปก่อนปึ๊บอ่ารู้สึกว่าสีดำมีสองคนจริงๆนะเนี่ยตอนนี้เราเป็นคนทำนะส่วนเพื่อนเราหนุ่นก็ยืนกินอยู่ตรงนู้นนะมาลุ้นกันนะคะว่าสีดำจะชนะไหมเพราะว่าสีดำมีแค่สองคน <laughs> นี่นะคะแนนสีดำขึ้นมาเป็นที่สามนะคะสีส้มนี่คือนำโด่งเลยจ้าเออสองคนมันจะไปสู้ห้าคนได้ยังไง <laughs> รู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจมากเลยและตอนนี้สีส้มก็ปาเข้าไปร้อยหนึ่งแล้วนะคะนั่น <laughs> ไม่น่าจะชนะนะเนี่ยโอ้ my god ยอมใจสีส้มจริงๆโอเคจบนะคะสีส้มชนะ เอาล่ะถ้าเกิดใครอยากเข้ามาเล่น map กินอาหารตามสีนะก็เข้ามาเล่นกันนะเพราะว่ามันอัปเดตใหม่คือแบบโอ้โห map สวยมากมีด่านให้เราเล่นเยอะมากนะแล้วก็มีไอเทมสวยๆเพียบเลยลองกลับเข้ามาเล่นกันได้นะเพราะว่าอัปเดตดีมากเลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บโอ้โหอัปเดตใหม่นี่คืออลังการงานสร้างมากเลยว่าแต่ชมพูมีกี่คนเนี่ย <laughs> ทีมสีชมพูเยอะอยู่นะเนี่ยสามสี่คนโอเคเลยเพื่อนแต่ก็ยังดีกว่ามีแค่สองคนนะ <laughs> โอกาสชนะก็อาจจะมีบ้าง
Now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me.